อะไรนะ Mazda 2 SkyActiv 6,000 กิโลเมตร Mazda 2 6,000 กิโลเมตร 2019 Mazda 2 6,000 กิโลเมตร ออกแดดแล้วโอ้โหดูแล้ว เข้มเร้าใจจริงๆเลยเป็นแม็กไฮเปอร์สีเทาดำรมควันนะ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะ โคตรประหยัดเลยนะมิน่าทำไมขายดีถล่มทลายขนาดนี้ คันนี้ที่คุณตามหานะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ กับสุดยอดรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเท่ๆเลยนะครับกับ 2019 Mazda 2 1.3 SkyActiv High Connect เลขไมล์ใช้แค่ 6,000 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ คันนี้ปี 2019 เลยนะฮะ เป็นรถประมูลนะ จากไฟแนนซ์ยึดนะ รถที่ลูกค้าผ่อนไม่ไหว รถประมูลเพราะฉะนั้นมีแวตเดี๋ยวอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์นิดหนึ่งนะ คันนี้นะครับเป็นตัวซีดานนะฮะ เบนซิน 1.3 High Connect รถใหม่ 620,000 บาทนะครับ อายุรถ 1 ปี ยังเหลือ warranty ให้อีกเกือบๆ 2 ปีเลยนะฮะการเลขไมล์ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ คันนี้นะครับมาด้วยสีแดงนะฮะ สีแดงสดใสสวยงามนะ ออกแดดแล้วโอ้โหดูแล้ว เข้มเร้าใจจริงๆเลยนะ ใครที่ชอบ สไตล์เท่ๆนะ ชอบต้องการความร้อนแรงก็เล่นตัวนี้นะ สีแดงนะ สีแดงเดิมจากโรงงานผิวพรรณนี่ค่อนข้างเดิมหมดนะ คันนี้นะคันนี้ด้านหน้ามาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ พร้อมกับไฟ LED Daylight นะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็น minor change แล้วนะฮะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ กระจังหน้าแบบเท่ๆเลยนะ ไฟ LED Daylight ก็มีโปรเจคเตอร์ก็มีผิวพรรณเดิมกระจกมองข้างนะ สีเดียวกับตัวรถนะฮะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ผิวเดิมหมดนะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้าง มีฟิล์มให้รอบคันเลยนะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะ มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งมาให้ด้วยนะ โอเค ล้อแม็กก็สเปคเดิมลายเดิม สีเดิมจากโรงงานเลยนะ เป็นแม็กไฮเปอร์สีเทาดำรมควันนะ แม็กซีรูมีดิสเบรกให้ด้วย ดิสเบรกล้อหน้านะฮะ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ยางใหม่ๆ 4 เส้นพร้อมตัวรถเลยนะ ยาง 2019 เลยนะ สัปดาห์ที่ 14 ปี 2019 ยางใหม่ 4 เส้นยังสวยยังคมยังกริบ ล้อแม็กด้านหลังนะครับ ก็ลายเดียวกับด้านหน้านะ เป็นดรัมเบรกนะฮะ แล้วก็ยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะ สภาพก็สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างด้านล่างเลยนะ ว่าสภาพนี่กริบกริบเหมือนรถใหม่ แทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม เปิดมาดูด้านซ้ายกันก่อนเลยนะฮะของ Mazda รุ่น Mazda นี่จะไม่มี plate ไม่เหมือน Honda ไม่เหมือน Toyota นะฮะแต่เดี๋ยวให้ดูว่าสีนี่เดิมหมดนะโครงสร้างเดิมหมดทุกชิ้นนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามนะหน้าตาแบบ เหมือนโรงงานเลยนะโรงงานออกมายังไงสภาพแบบนั้นเลยนะครับนี่ตรงนี้มีรอยแหว่งทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ นะฮะ ไม่แตกต่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะสภาพนี่เรียกว่าน้องๆรถป้ายแดงเลยนะฮะต่อไปประตูหลังซ้ายกันบ้าง นะครับเปิดมาแล้วก็ต้องพบกับเม็ดอาร์คกันสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะนี่เม็ดอาร์คตลอดทั้งแนวสวยงามนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะฮะของ Mazda ก็จะมีแหว่งตรงนี้นะฮะมีแหว่งตรงนี้ทั้ง4บานเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามโอ้โหเสียงตะเข็บกระดูกงูยังดังปัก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 เลยนะน่าจะไม่ค่อยมีใครแกะเท่าไหร่นะครับก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยเคาะนะครับด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะฮะมีชุดแต่งนะเป็นสเกิร์ตด้านล่างแบบเท่ๆเลยนะ Ultimate นะฮะแล้วก็มีท่อไอเสียคู่ด้วยนะโอ้สุดยอดเลยนะฮะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน SkyActiv Technology นะฮะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะมีสปอยเลอร์เล็กๆให้ด้วยมาดูกันเลยนะครับว่าด้านหลังนี่จะกว้างแค่ไหนนะฮะเปิดมาแล้วนะครับก็พบกับห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะ ทั้งด้านกว้างและด้านลึกนะฮะก็ค่อนข้างกว้างแนวสูงก็ถือว่าโอเคใช้ได้มาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวไม่มีรอยพ่นนะครับ ของเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะสภาพนี่น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ ไม่แตกต่างจากรถใหม่นะครับทุกอย่างเดิมหมดนะไม่มีเพาะไม่มีพ่นนะครับเดิมๆหมดนะฮะตัวนี้มีตัวดึงเบาะด้วยนะฮะดึงเบาะแล้วก็จะผลักเบาะพับลงไปได้ด้วยนะฮะ ผมดูก่อนปึ๊บนี่สามารถพับไปอย่างนี้ก็ได้นะฮะพับไปด้านหน้าก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพื้นล่างกันนะฮะพื้นล่างเปิดมาแล้วนะจะพบกับล้ออะไหล่นะฮะรุ่นนี้ให้ล้ออะไหล่มาด้วยนะฮะโฟมเฟิร์มอะไรนี่ยังอยู่ครบนะฮะมีแม่แรงนะครับมีอุปกรณ์ถอดล้อให้ครบนะฮะมีล้ออะไหล่ให้ครบนะผิวพรรณนี่สุดยอดนะฮะเดิมๆจากโรงงานตะเข็บเดิมหมดทุกเม็ดเลยนะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะฮะดูได้เลยนะครับว่าเดิมๆเลยไม่มีร่องรอยของสนิมไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเรารับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ นะฮะ วัสดุภายในก็ยังสวยนะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะฮะทุกอย่างเดิมหมดนะแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะตะเข็บเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบนะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวอยู่ครบเลยนะนี่เม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงเดิมนะครับนี่นะฮะ ซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับมาดูด้านขวากันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับเปิดมาแล้วนะฮะกระจกของ Mazda หมดเลยนะฮะทั้งทุกบานนะยังเป็นของ Mazda พร้อมกับฟิล์มให้รอบคันมีให้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะนี่เม็ดอาร์คของประตูของ Mazda นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา4บานเลยนะต้องมีรอยแหว่งแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับนี่ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตู้คนขับเปิดมาแล้วนะกระจกเดิมของ Mazda พร้อมกับฟิล์มรอบคันนะสติกเกอร์เดิมๆนะยังไม่เคยมีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตเดิมหมดนะไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบนะครับน็อตเดิมหมดนะตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมหมดนะดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะเม็ดอาร์คสวยงามนี่ฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะนี่มีรอยแหว่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะโอ้รุ่นนี้ดูง่ายมากเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงาม คันนี้นะครับเปิดมาแล้วนะโหสภาพแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่เลยนะว่าใช้แค่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะปี 2019 นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 93 แรงม้านะฮะรองรับ E20 ด้วยนะครับโอ้สุดยอดไปเลยนะอัตราสิ้นเปลืองนะฮะ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะโคตรประหยัดเลยนะมิน่าทำไมขายดีถล่มทลายขนาดนี้นะได้ความแรงด้วยได้ความประหยัดด้วยนะกับเทคโนโลยี SkyActiv นะคันนี้ก็มา ดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะก็ซ้ายขวาหน้าหลังฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมรูกลมนะฮะรูคมนะฮะน็อตเดิมนะครับรูเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คเดิมๆนะน็อตเดิมหมดนะครับโอเคสวยงามนะครับซอกเซิร์กทุกอย่างเดิมหมดนะฮะแบตเตอรี่รู้สึกผมจะเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะฮะก็ไปตามนี้เลยรู้สึกจะเพิ่งเปลี่ยนไม่กี่วันนี้เองนะครับโอเคทุกอย่างเดิมหมดนะสภาพเครื่องยนต์นี้ก็ใสๆใช้แต่ในกรุงเทพนะฮะแชสซีเดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตะขงตะเข็บรูกลมนะฮะน็อตเดิมนะครับรูคมนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเบ้าโช้คเดิมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับซอกเดิมหมดนะฮะตรงนี้ก็รูกลมรูกลมรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับที่ขาฝากระโปรงต้องมีโลโก้มาสด้าด้วยนะฮะเป็นฝาเดิมจากโรงงานยังไม่เคยพ่นรูกลมนะตะเข็บเดิมแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับนี่นี่นี่นะฮะรูกลมนะฮะตะเข็บเดิมสวยงามนะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะนี่ซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับนี่ตะเข็บเดินตรงแนวฝาโปรงต้องมีโลโก้มาสด้าด้วยนะนี่จำไว้เลยนะฮะของแท้มีสติกเกอร์ Auto Alliance ตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะฝาโปรงเดิมหมดนะฮะรูคมนะฮะรูคม รูคมรูกลมนะฮะรูกลมรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับที่ขาฝาโปร่งมีโลโก้ Mazda ให้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันเลยนะว่าจะสวยแค่ไหนไป มาดูกันเลยนะครับว่า Mazda 2 2019 นะไมล์ 6,000 โลนะสภาพจะเด็ดขนาดไหนนะอันนี้มาด้วยปุ่ม Start นะขออนุญาตกดปุ่ม Start กันก่อนเลยนะเป็นกุญแจ Immobilizer 2 ดอกครบนะพร้อมปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะเลขไมล์ปัจจุบัน 6,000 พอดีเลยนะฮะ ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนด้วยความรวดเร็วนะแอร์ก็เป็นแบบบิดๆแบบนี้ฮะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะปรับความแรงได้ปรับทิศทางได้ปรับอุณหภูมิได้มีไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะครับ โอเคพวงมาลัยนะมี Cruise Control มาให้ด้วยนะโอ้น้อยนะที่รถเล็กจะให้ Cruise Control นะมีพวงมาลัย multifunction นะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับเพิ่มลดเสียงได้เปลี่ยนเพลงได้นะครับเปลี่ยนคลื่นได้รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับโอเคเยี่ยมเลยระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS นะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะบานคนขับเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับโอ้เยี่ยมเลยนะคันนี้ก็ กระจกไฟฟ้ามีฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็กระจกพับข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะกระจกพับข้างไฟฟ้าปรับก็ปรับไฟฟ้านะครับ central lock มีให้นะครับโอเค ด้านหน้านะสำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอ HUD Display นะสำหรับบอกความเร็วบอกอัตราเร่งนะบอก ข้อมูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากด้านหน้านะครับข้อมูลทั้งหลายแหล่ก็จะอยู่ในจอ HUD Display ตัวนี้นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีจอ command มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ก็เล่น DVD ได้นะครับสามารถจะใส่ DVD ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเล่น DVD ตรงนี้ก็ได้นะฮะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะสามารถที่จะปรับ เดี๋ยวผมดูก่อนเป็นระบบสัมผัสนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะต่อวิทยุ AM FM ได้นะครับ HDMI USB อะไรได้หมดเลยนะฮะเป็นระบบสัมผัสนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดกดสัมผัสตรงนี้จะมาปรับที่แป้นตรงนี้ก็ได้นะฮะความบันเทิงทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะปรับ สามารถเล่นแอปพลิเคชันได้หลายอย่างนะครับเนี่ยฮะข้อมูลส่วนตัวของรถนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ HDMI นะครับอะไรทั้งหลายแหละ USB อะไร MP3 ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็มีระบบการขับขี่แบบสปอร์ตมาให้ด้วยนะฮะนี่เพื่ออัตราเร่งที่ดีขึ้นนะฮะตัวนี้ก็เป็นเกียร์แบบ CVT นะฮะสามารถ ปรับเกียร์เป็นระบบแบบ Sportronic ก็ได้นะฮะนี่ปรับเป็นแบบ Sportronic บวกลบบวกลบได้นะ สำหรับใครที่ต้องการการเร่งแบบทันใจนะครับ มีพอร์ต USB มาให้นะครับ2พอร์ตแล้วก็ SD card สล็อต SD card มาให้1ช่องด้วยนะครับแล้วก็ไม่พอนะใครที่ไม่พอก็มีรูชาร์จ 12 โวลต์มาให้อีก1รูตรงนี้นะครับ เยี่ยมไปเลยนะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยมีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะโอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่ารถ ราคานี้ให้เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะ สำหรับเบาะนะครับก็เป็นเบาะผ้านะสเปคเดิมจากโรงงานก็ต้องลายนี้เลยนะเบาะผ้าสีดำนะฮะมีลายจุดๆสีขาวตรงนี้ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้านะมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะดูซิว่าเจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถยึดจากไฟแนนซ์นะซึ่งบางคันอาจจะไม่มี book service แต่คันนี้เราโชคดีมากเลยนะแม้ว่าจะเป็นรถยึดจากไฟแนนซ์แต่ว่า เราได้ book service มาด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับก็ปี 2019 แท้ๆเลยนะฮะ รถใช้กรุงเทพนะครับจดกันยายน 62 ก็คือ 2019 เลยนะครับภาษีนี่ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะหมดปี 64 นะครับ 2564 เป็นไฟแนนซ์ของ Leasing กสิกรไทยนะเครื่องเบนซิน 1,300 ซีซี 93 แรงม้านะครับโอ้สีแดงด้วยนะเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์นะจดไว้ได้เลยนะใครอยากจะไปเช็คเลขใหม่จดไปเลยโอเคต่อมาสิ่งที่เราจะได้ก็คือสมุดคู่มือใช้งานนะครับเล่มแบบนี้เลยสมุดคู่มือใช้งาน Mazda 2 เบื้องต้นนะฮะเรามาดูกันซิว่ารถออกปีไหนเดือนไหนเนี่ยปี 2019 สิงหาคมนะฮะครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับไป ทีนี้อัตราเร่งไม่ต้องห่วงนะเครื่องยนต์ SkyActiv ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของอัตราเร่งนะฮะอันเร้าใจขับขี่นุ่มนวลยึดเกาะถนนนะสไตล์ซูมซูมนะฮะ โอเคมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะฮะกล้องมองหลังความคมชัดนี่ระดับ Full HD นะฮะพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ ช่วงล่างนุ่มนวลนะเหมือนรถใหม่เลยนะแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่กันเลยนะฮะโอเคอัตราเร่งดีวงเลี้ยวค่อนข้างแคบมากๆเลยนะฮะช่วงล่างนุ่มนวลเหมือนรถใหม่เลยนะแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่นะที่สำคัญยังเหลือ warranty ให้เกือบ2 ปีเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับสนุกมากๆเลยฮะใครที่ชอบรถเล็กแต่ว่ายึดเกาะถนนที่สำคัญโครงสร้างของ Mazda นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความปลอดภัยแข็งแรงทนทานนะฮะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมใครที่มองหารถเล็กๆประหยัดน้ำมันนะที่สำคัญได้ความสวยนะได้ไมล์น้อยมากๆเลยนะ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะก็ต้องคันนี้นะ 2019 Mazda 2 เบนซิน 1.3 High Connect เป็นรถที่ประหยัดมากๆถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะได้ทั้งความแรงได้ช่วงล่างได้ความปลอดภัยได้เลขใหม่และได้ความประหยัดน้ำมันก็ต้องตัวนี้เลยนะรถใหม่ป้ายแดง 620,000 นะวันนี้เราขายราคาเบาๆไปเลยนะเราขายเพียง 459,000 บาทนะ 459,000 บาทนะฮะราคาเงินสดนะครับแต่ถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์นะผมพิเศษให้เลยนะอีก 20,000 บาทนะเฉพาะคนที่จัดไฟแนนซ์นะเพราะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถประมูลนะรถจากไฟแนนซ์ยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเพราะฉะนั้น มี VAT นะใครที่จัดไฟแนนซ์นะลดได้เลยเหลือเพียง 439,000 บาทนะแต่ขอยอดจัดสัก 300,000 ขึ้นไปนะฮะ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคุณก็จะได้รถ Mazda 2 2019 เลขไมล์ 6,000 กิโลเมตรที่ยังเหลือwarranty ห้างอีกเกือบ2 ปีเลยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะทาง 19 ศรีปกรณ์เองนะยังรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะ เท่านั้นยังไม่พอนะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะผมจะเช็คระยะเอาเข้าศูนย์นะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองอะไรให้ฟรีเลยนะฮะแบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนไปแล้วนะก็ไปตามนี้ฟรีเลยนะฮะเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเลยนะฮะเดี๋ยวแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดลมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยอยู่ไม่นานนะใครที่สนใจรถดีๆใช้น้อยๆก็ต้องรีบหน่อยนะทักกันเข้ามาได้นะที่ ID Line @19sp นะ Line Official @19sp หรือจะฝากเบอร์โทรหรือ ID Line ของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะฮะคุณสามารถค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆใน Google Map นะเพียงพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์นะเราอยู่ถนนกาลปะพฤกษ์เปิดบริการทุกวันนะครับ คันนี้ที่คุณตามหาคลิปหน้านะจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ